สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายนนะครับว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ในเดือนกันยายน อี พี หลังดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยเป็นไพ่ The Hermit เข้ามานะครับ The Hermit ใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขานั่งอยู่ในอ่างน้ำเห็นไหมครับแล้วเขาเหมือนกับผ่านเรื่องราวความรักมาเยอะเพราะฉะนั้นใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับยังมีเรื่องราวต้องมากมายที่เราทำกับคนที่เรารักอะหรือคนที่เรารักเนี่ยจากเราไปนะครับหรือคุณอาจจะผ่านเรื่องราวความรักมาตั้งมากมาย จนกลายเป็นเหมือนกับเริ่มชินชากับการรอคอยแล้วเริ่มเหน็ดเหนื่อยแล้วเริ่มเหมือนกับเลือกที่จะนิ่งเฉยกับความรักแล้วเลือกที่จะนิ่งเฉยกับการเฝ้ารอแล้วเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจเป็นเดอะไพ่ The Hermit นะครับใครที่มีปัญหาคนที่คุณรักหรือว่าทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันเนี่ยหรือโสดอยู่เนี่ยก็เหมือนกับเราเริ่มที่จะเหมือนกับนิ่งเฉยกับความรักเริ่มที่เหมือนกับผ่านเรื่องราวมาเยอะแล้วผ่านเรื่องราวสร้างเรื่องราวผ่านสถานที่ผ่านอะไรกันมาตั้งมากมายแล้วเราเลือกที่จะเหมือนกับเลิกพยายามเลิกตามแล้วมันเหมือนกับเราตามมาแล้วอ่านหนังสือมาตั้งหลายเล่มแล้วพยายามทำวิถีทางแล้วจนสุดท้ายกลับกลายเป็นเหมือนกับขอหยุดพักดีกว่า เพราะฉะนั้นใครหลายคนเนี่ยครับไพ่ตอนนี้ของชาวราศีเมษราศีกุมภ์หลายท่านเนี่ย ตอนนี้คุณเลือกที่จะเหมือนกับขอพักขอหยุดพักเพราะความเหน็ดเหนื่อยเพราะการพยายามเพราะเราเหนื่อยมามากแล้วเราทำทุกวิถีทางแล้วเราทำมาตลอดเวลาแล้ว นะครับจนกลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Devil นะครับ The Devil ในที่ไพ่ของคนรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านถ้าเกิดมีการที่แบบเข้าใจกันผิดนะครับการไม่เข้าใจกันการเลิกลากันไปหรือการนอกใจกันเนี่ยผมขอตอบเลยว่ามันคงเหน็ดเหนื่อยตรงที่ว่าเราพยายามทำดีอะนะครับทำดีกับเขาพยายามทำสิ่งดีๆนะครับทำให้มันสวยงามพยายามทำความรักด้วยความจริงใจนะครับบอกเรื่องราวพูดกับเขาทุกวิถีทางใครหลายคนก็บอกรักเขาแล้วบอกขอโทษเขาแล้วบอกคิดถึงเขาก็มีใครหลายคนคงพยายามตามเขามาแล้วด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเขาไปเลือกสิ่งอื่นน่ะสุดท้ายเขาไปเลือกไพ่ขึ้นมาว่า The Devil อาจจะไปเลือกสิ่งที่มันไม่ดีนะครับไปเลือกสิ่งที่มันเหมือนกับหลอกลวงล่อลวงหรือไปหลงคนอื่นหรือตอนนี้เขาอาจจะเลือกสิ่งอื่นมากกว่าหรือเขาอาจจะเข้าใจคุณผิดก็ตามกับสิ่งที่คุณพยายามขอโทษแล้วหรือทำทุกอย่างแล้วเนี่ยจนกลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่าเราพอเราเลือกที่จะนิ่งเฉยเลือกที่จะหยุดพักเลือกที่จะเหมือนกับเราเราพอแล้วเราขอหยุดแล้วเราขอไม่ทำอะไรแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไพ่ The Sun กลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยเริ่มเห็นว่าคุณเนี่ยเคยทำกับเคยทำกับข้าวนะครับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับเคยกินข้าวเคยดูแล นะครับเคยห่วงใยกับเขามองเห็นว่าคุณเนี่ยกลายเป็นความอบอุ่นเริ่มมองเห็นแสงสว่างจากตัวคุณซะอย่างนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ The Sun ใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าถ้าคุณไม่เคยหายไปอ่ะถ้าคุณไม่เคยทำดีถ้าคุณไม่เคยสร้างเรื่องราวหรือผ่านเรื่องราวความรักกันมาเนี่ยนะครับเขาคงไม่เห็นคุณค่าคุณหรอกแต่พอคุณหายไปนะครับพอคุณบอกว่าคุณหยุดพักพอคุณบอกคุณเหน็ดเหนื่อยหรือคุณหายไปปุ๊บเนี่ยหรือเราเลือกที่จะหยุดแล้วเนี่ย นะครับหรือเลือกที่จะพอแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ The Sun เขากลับเห็นแสงสว่างเขากลับเห็นคุณค่าเราอะเขากลับอยากจะเหมือนกับจะตามเรากลับมาอยากจะขอโอกาสเราแต่ใครหลายคนรู้สึกว่าไพ่ The Sun เข้ามากับ The Devil นะครับชาวราศีกุมหลายท่านคงรู้สึกเหมือนกับมันนานมันช้าเกินไปหรือเปล่ามันสายเกินไปหรือเปล่าเพราะเขามักจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณหรือกลับมาขอโทษคุณ หรือกลับมาขอคืนดีหรือกลับมาหาเราเนี่ย ในวันที่เราอยู่ในอ่างน้ำแล้วยิ้มได้แล้ว ในวันที่เราสงบแล้วในวันที่เราเหมือนกับทำทุกวิถีทางจนเหนื่อยจนพอแล้วอะหมดแรงแล้วเจ็บจนพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่าตอนที่เขาทิ้งเราไปอาจจะไปเลือกสิ่งที่มันเป็นเดวิลอาจจะไปหลงคนอื่นอาจจะไม่สนใจเลยว่าเอ้ยเราดีกับเขามากแค่ไหน เราผ่านเรื่องราวกันมาตั้งมากมายเราผ่านอะไรกันมามากมายแค่ไหนเราดูแลใส่ใจเขามามากแค่ไหนเราเตือนเขามากมายแค่ไหน แต่เขากลับมาคิดได้วันที่มันเหมือนกับเราอยู่ได้แล้วเราเริ่มสบายใจเราเริ่มห่างออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมว่าถ้าเกิดใครเลิกไปเกินหนึ่งปีเนี่ย ผมขอทำนายว่าคุณอยู่ได้แล้วนะคุณกำลังจะพบเจอแสงสว่าง คุณกำลังจะหลุดพ้นคุณกำลังจะหายเหนื่อยคุณกำลังมีรอยยิ้มคุณกำลังมีความสุข นะครับแต่ถ้าเกิดใครเลิกไปไม่เกินหนึ่งปีปุ๊บเนี่ยผมขอทำนายเลยว่าคนรักของคุณที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ย นะครับเขาก็จะกลับมาเข้าใจคุณเขาจะกลับมาคืนดีเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณ ผมขอตอบเลยว่าถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ยถ้าเกิดเริ่มไม่เกินหนึ่งปีเราควรจะให้โอกาสเขาถ้าเกิดเลิกไปเกินหนึ่งปีผมว่าไม่ควรจะให้โอกาสเพราะทำไมผมพูดว่าเอ้ยทำไมคนรักถึงยังติดต่อยังกลับมาถ้าเกิดเริ่มไม่เกินหนึ่งปี เพราะมีไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Eight of Wands หรือแปดไม้เท้า เพราะสิ่งที่ชาวราศีกุมหลายท่านทำเนี่ยคือไพ่ขึ้นมาเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับยอม ให้ทุกอย่างมันออกจากตัวไปหมดยอมหมายความว่ายอมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งการเป็นตัวเองอะเพื่อคนที่คุณรักใครหลายคนอาจจะเหมือนกับยอมเสียสละยอมเจ็บปวด นะครับยอมเข้าใจเขายอมรักเขายอมดูแลเขาห่วงใยเขามาตลอดแม้ตัวเองต้องถูกทิ้งหรือว่าถูกทำร้ายหรือว่า ถูกทำให้เหมือนกับผิดหรือหลงคนอื่นหรือถูกทิ้งไปหรือนอกใจก็ตาม แต่คุณก็ยังเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อคนที่คุณรักทำไปจนไม่เหลืออะไรอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนรักของชาวราศีกุมกลับมาเนี่ยผมขอตอบเลยว่าถ้าเกิดเลิกไปไม่เกินหนึ่งปีนะ ผมขอตอบว่าเขากลับมาเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อเขาจริงๆเพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับต่อสู้นะครับเป็นคนที่ดูแลเป็นคนที่ห่วงใยเขามาตลอด เขาเข้าใจอ่ะเหมือนกับคนที่กลับมาแล้วเขาเข้าใจเขากลับตัวทันอ่ะเขาหลงผิดแล้วเขายังแก้ไขทันน่ะเขาถึงกลับมา เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมว่าคนที่เลิกกันไปไม่เกินหนึ่งปี ขอทำนายว่าคนรักของคุณจะกลับมาเข้าใจจะกลับมาคืนดีจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณ จะกลับมาเห็นคุณค่าคุณจะจะกลับมาแก้ไขปรับปรุงตัวนะครับกับคนที่หลงผิดกับคนที่ทำผิดจะกลับมาจะกลับมาสำนึกทันจะกลับมาแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปอ่ะทันเวลาไม่ว่าจะทะเลาะกันเรื่องอารมณ์เรื่องการนอกใจเรื่องอะไรก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกุมหลายท่านเนี่ยตัดสินใจว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอ้ยเขานอกใจเราครั้งเดียวก็พอแล้วหรือตัดสินใจว่าเอ้ยเราทำเต็มที่แล้ว นะครับเราให้เขาทุกอย่างแล้วเราทำเพื่อเขาทุกอย่างแล้วจนคุณหลุดพ้นแล้วเนี่ยจนคุณยิ้มแล้วจนตอนนี้คุณหยิบคุณยิ้มแล้วคุณมีความสุขแล้วเนี่ย กับสิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนานเนี่ย ไพ่ The Hermit บ่งบอกว่าความรักของชาวราศีกุมถ้าเกิดคุณเคยร้องไห้เคยรอเคยเจ็บเคยเสียใจจนน้ำตาที่มันอาบตัวคุณหมดแล้วเนี่ย หมายความว่าไงหมายความว่าคุณร้องไห้จนน้ำตามันกลายเป็นเหมือนกับมันไม่เหลือแล้วอะเจ็บจนไม่เหลือไม่เหลือความเจ็บปวดแล้วเจ็บจนพอแล้วอะ ไม่ต้องถึงหนึ่งปีก็ตาม ผมขอทำนายเลยว่าความรักสิ่งดีๆของชาวราศีเมถุนของชาวราศีกุมขอโทษครับของชาวราศีกุมหลายท่านเนี่ยกำลังจะเข้ามากำลังจะเกิดใหม่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นสี่ไม้เท้าหรือ Four of Wands ใบนี้บอกว่าความสุขนะครับกำลังจะเข้ามาคุณอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่แล้วในเมื่อเราพยายามกินข้าวกับใครสักคนหนึ่งหรือพยายามช่วยเหลือดูแลใครสักคนหนึ่งมาตลอดแต่เขากลับทิ้งเราไปแต่เขากลับนอกใจเราหรือทำผิดหรือเลิกลากับเราไปจนเราให้เขาจนไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพอเราตัดสินใจว่าเออเราอยู่ได้แล้วเราไม่อยากกลับไปหาเขาแล้ว กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ชาวราศีกุมหลายท่านเริ่มมีความสุขเริ่มมีความสว่างเริ่มมีความสบายใจเริ่มมีคนเขาอยากจะมาอยู่กับเราแบบช่วยเหลือกันน่ะอยู่กันแบบต่างฝ่ายต่างรักกันต่างฝ่ายต่างดูแลต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันต่างฝ่ายต่างทำด้วยกันมีความสุขด้วยกันรักไปด้วยกันมีหัวใจไปพร้อมๆกันไม่ใช่ว่าเรารักเขาเราดูแลเราห่วงใยเขาให้เขาจนไม่เหลืออะไร แต่เขาก็ปล่อยให้เราเนี่ยนอนจมอยู่กับน้ำตาเหมือนกับไพ่ The Hermit อะจมอยู่กับรอยน้ำตาจมอยู่กับความเจ็บปวดจมอยู่กับการรอคอยด้วยความคิดถึง จมอยู่กับการรอคอยด้วยความทรมาน แบบนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมหลายท่านว่าคุณก็คงกังวลใจอยู่เป็นไพ่ Queen of Wands เข้ามายังกลัวอยู่ว่าเราจะเจ็บอีกหรือเปล่าเรากลัวว่าเราจะเจ็บอีกหรือเปล่าจะถูกทำลายอีกหรือเปล่าเพราะครั้งหนึ่งเนี่ยไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมหลายท่านว่าคุณเหมือนกับ Queen of Wands หมายความว่าเราเคยห่วงใยคนที่เรารักจนเราเจ็บเองอะ เราเคยห่วงใยคนที่เรารักจนกลายเป็นเหมือนกับเรากลายเป็นเหมือนกับคนที่ถูกทิ้งบ้างแหละถูกทำร้ายบ้างแหละหรือทะเลาะกันด้วยอารมณ์ก็ตาม เราเลยกลัวว่าความรักครั้งใหม่เนี่ยกลัวว่ามันจะไม่ดี เพราะฉะนั้นผมขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมหลายท่านเลยนะครับว่าอย่าไปกลัวเพราะสิ่งที่กำลังเข้ามาเนี่ยมีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามากับ The Sun เนี่ยอย่างน้อยมันก็ไปเจ็บไกลๆอย่างน้อยมันก็ไปเจ็บไกลๆไปเสียใจไกลๆดีกว่าไปเจ็บ และร้องไห้อยู่ตรงที่เดิมๆกับคนที่เขานอกใจเรากับคนที่เขาโกหกกับคนที่เขาทำร้ายเรากับคนที่เขาเหมือนกับ ทำร้ายเราหรือว่าโกหกหรือว่ามองเราไม่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าคุณอาจจะรักใครสักคนหนึ่งแต่อย่างน้อยนะ ความรักใหม่ๆที่กำลังเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะยังกลัวยังคิดมากยังกลัวว่าจะเจ็บอีก แต่อย่างน้อยมันก็คือการที่เหมือนกันหลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆหลุดพ้นจากสิ่งเดิมๆไปเริ่มต้นใหม่ความรักใหม่ๆสิ่งใหม่ๆยังดีกว่านั่งเจ็บปวดเสียใจอยู่ตรงที่เดิมๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นความรักของคุณครั้งนี้มันอาจจะเหมือนกับคุณไม่ได้หมดรักเขาหรอก คุณอาจจะหมดแรงผมเลยแนะนำว่าถ้าความรักใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งมันกำลังจะเข้ามาซึ่งมันเข้ามาแล้วใครหลายคนเป็นแบบนั้นเลยเริ่มอยู่ได้แล้วแต่ยังกังวลใจยังคิดมากยังกลัวอยู่ผมขอตอบเลยว่าบางทีเนี่ยสี่ไม้เท้าก็คือคำตอบแล้วว่าคนรักที่เข้ามาใหม่ของคุณเนี่ยเขาเหมือนกับคนนึงที่เหมือนกับทำไปด้วยกันเนี่ย ต่างฝ่ายต่างทำไปด้วยกันทำอะไรเหมือนกันชอบอะไรเหมือนกันเข้าใจกันมีความสุขมันเหมือนกับการที่ค่อยๆอบอุ่นค่อยๆเรียนรู้กันน่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวความรักใหม่ นะครับพยายามคิดก็จริงแต่ว่าอย่าไปกลัวจนแบบว่า ห้ามห้ามตัวเองไม่ให้รักเขาห้ามตัวเองให้เกียรติเขาห้ามตัวเองไม่ให้ไม่ให้เริ่มต้นความรักกับใครอีกอ่ะ เพราะไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าความผิดเจ็บปวดในอดีตสิ่งที่คุณเคยถูกหลอกสิ่งที่คุณเคยถูกทำร้ายมาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณอยากจะหยุดพักกับความรักไปเลย ไม่อยากจะมีแล้วหัวใจไม่อยากจะมีแล้วความรักเจ็บจนพอไปเลย แต่ ไพ่ขึ้น The Sun เข้ามาเห็นไหมครับแสงสว่างพระอาทิตย์มันยังขึ้นในทุกวันน่ะ ผมก็เลยทำนายว่าชาวราศีกุมภ์หลายท่านความรักกำลังจะเข้ามาสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาคุณหลุดพ้นจากมันได้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่คุณหลุดพ้นต้องขอบคุณที่วันนี้คุณมีความสุขต้องขอบคุณนะที่เป็นไพ่ The Sun กับสี่ไม้เท้าอะที่วันนี้คุณมีความสุขมีแฟนดีๆมีคนรักดีๆที่กำลังจะเริ่มต้นกำลังจะเข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ว่าถ้าเกิดใครเริ่มไม่เกินหนึ่งปีทั้งหมดทั้งมวลของไพ่หกใบเนี้ย คนรักของคุณจะกลับมาเข้าใจจะกลับมาแก้ไขจะกลับมาดูแล จะกลับมาเข้าใจในสิ่งที่คุณเคย เข้าใจคุณผิด จะกลับมาเข้าใจในสิ่งที่คุณเคยแบบไปสร้างปัญหากับเขาเขามองว่าคุณไม่ดีกับเขาเขามองว่าคุณไปทำร้ายเขาหรือเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้อารมณ์กับเขาหรือไม่ดีพอสำหรับเขาอะ เขาจะมองคุณผิดไปแต่พอเขากลับมาปุ๊บเนี่ยไม่เกินหนึ่งปีผมขอทำนายเลยนะใครที่เลิกไปไม่เกินหนึ่งปีขอทำนายว่าเขาจะกลับมาเข้าใจจะกลับมาดูแลจะกลับมาใส่ใจเราจะกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำร้ายคุณทำผิดพลาดกับคุณไปนั่นเอง เพราะฉะนั้น มาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนกันยายนแล้วก็การแนะนำดีกว่านะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า Page of Swords หรือว่าเด็กถือดาบใครหลายคนอาจจะคบกับคนอายุน้อยกว่าหรือว่าอาจจะเลิกลากันไปด้วยอารมณ์แต่คนรักของคุณเนี่ยอาจจะทำเหมือนกับคุณไม่มีไม่เคยรักกันไม่เคยเป็นครอบครัว นะครับไม่เคยมีความสุขไม่เคยมีการดูแลกันเลยอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่า ชาวราศีกุมหลายท่านคุณอาจจะเสียใจแล้วก็เจ็บปวดที่ถูกเขาทำร้ายที่ถูกเขาทิ้ง เหมือนกับคนที่ไม่เคยมีเยื่อใยอะเหมือนกับคนที่เคยไม่เคยรู้จักกันไม่เคยรักกันมาก่อน แต่สุดท้ายไพ่ขึ้นมาว่าอะไรครับ Ten of Cups หรือว่าสิบถ้วย สุดท้ายการแต่งงานการสร้างครอบครัวหรือคนที่อยู่เคียงข้างเขามากที่สุดคนที่รักเขามากที่สุด หรือถ้าเกิดเขามองหาคนที่เป็นครอบครัวเขาเนี่ยหรือคนที่มีรักแท้กับเขาเนี่ย ก็คือชาวราศีกุมนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่สี่ไม้เท้าสิบถ้วยแล้วก็ The Sun ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนกันยายนว่าครอบครัวถ้าเกิดใครแต่งงานมีลูกกันเนี่ยผมขอทำนายว่าเขาจะกลับมาเข้าใจเขาจะกลับมารักคุณเขาจะกลับมาคืนดีกับคุณ นะครับถ้าเลิกกันไปไม่เกินหนึ่งปีแต่เกิดเลิกไปเกินหนึ่งปีปุ๊บเนี่ยผมขอทำนายว่าคุณก็จะพบเจอความรักที่เป็นครอบครัวพบเจอความรักที่เป็นของตัวเองพบเจอคนรักที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณพบเจอคนรักที่อยากจะดูแลอยากจะอบอุ่นเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลเข้ามาสร้างครอบครัวกับเรามากกว่าการที่ นอกใจเราทิ้งเราทรยศเราหักหลังเรานั่นเองแต่ถ้าเกิดคนเก่าที่เขาทำร้ายเรากลับมาเนี่ยผมก็ตอบเลยว่าจะกลับมาเข้าใจกันจะกลับมาเป็นครอบครัวจะกลับมาเป็นความรักเพราะสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือสิ่งที่ ไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Pentacles หรือไพ่หนึ่งเหรียญ มันคือสิ่งที่เหมือนกับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าไม่ใช่สิ่งของ เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้บอกชาวราศีกุมหลายท่านว่าคุณคงอยากจะบอกคนที่คุณรักแหละว่าคุณอาจจะเห็นฉันว่าไม่มีค่าอะไรคุณอาจจะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สร้างปัญหามองชาวราศีกุมว่าเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ มองว่าเป็นเหมือนกับคนที่ไม่ไม่รู้สึกอะไรไม่เจ็บปวดไม่เสียใจ นะครับมองว่าเป็นสิ่งของบ้างแหละแต่คนคนนี้ก็หนึ่งเหรียญน่ะก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาก็ทำในสิ่งที่ดีที่สุดพยายามดูแลพยายามรักใครสักคนหนึ่งมาตลอดหรือใครหลายคนอาจจะเหมือนกับ ให้หัวใจเขาไปแล้ว นะครับมองเขาเป็นครอบครัวให้หัวใจเขาไปแล้วทำทุกอย่างเพื่อเขาไปแล้ว จนกลายเป็นว่าผมขอทำนายเลยว่าคนรักของคุณอาจจะมองหาคนอื่นแต่ถ้าเกิดเขาเข้าใจเขาคิดได้ นะครับวันใดวันหนึ่งเขาคิดได้ปุ๊บเนี่ยหรือเขานึกได้เนี่ย ชาวราศีกุมนั่นแหละยังอยู่ในหัวใจของเขาอยู่เพราะความดีที่คุณทำลงไปเนี่ย นะครับเขาอาจจะไม่เห็นค่าแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลคือสิบถ้วยกับสี่ไม้เท้าอะมันหมายความว่ากลับกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยมันคือความรักที่แท้จริง มันคือความรักที่เป็นครอบครัวความรักที่ดีที่สุดความรักที่ทำทุกอย่างเพื่อเขาอะแหละจนสุดท้ายเรากลายเป็นเหมือนกับ ออกมาเพราะเหมือนกับ ทำทุกอย่างไปแล้วทำเรื่องราวทุกอย่างไปแล้วหลายๆคนก็ถึงบอกไว้ว่าไปบอกเขาว่ารักไปบอกว่าขอโทษไปบอกว่าคิดถึง จนกลายเป็นเหมือนกับขอออกมาแล้วขอหยุดพักแล้วขอเลิกที่จะวิ่งตามแล้ว เพราะทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้ทำนายว่าชาวราศีกุมภ์ท่านคุณเลือกที่จะหยุดคุณตัดสินใจที่จะพอคุณตัดสินใจที่จะหยุดเพราะความเจ็บปวด แต่เขากลับมาแต่เขากลับมาคิดได้แต่เขากลับมาเพราะรักแท้ประมาณนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่เดอะจัสติสคือบทสรุปความรักของชาวราศีกุมภ์ว่าความรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับรองเท้าคู่นี้เรารักมันนะมันสวยนะเราชอบมันนะแต่มันใส่แล้วเจ็บอะ มันก็เหมือนกับความรักครั้งนี้แหละคุณก็ลองไปตีความหมายดูนะกันกับบทสรุปความรักครั้งนี้ นะครับ ไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่า The Little Mermaid นะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าคุณเหมือนกับนางเงือกคนหนึ่งที่เหมือนกับรักเขายอมสูญเสียเสียงยอมสูญเสียความสวยงามยอมเสียเสียตัวตนของตัวเองอ่ะเพื่อรักแท้แต่คุณกลับได้มาด้วยการดื่มยาพิษได้กลับรับความกลับมาด้วยความเสียใจการร้องไห้ความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นคุณลองตัดสินใจดูดีในกันว่าการแลกเนี่ย นะครับการแลกปุ๊บเนี่ยว่าคุณเจ็บปวดกับสิ่งนี้ปุ๊บเนี่ยคุณยังจะรักมันอยู่หรือเปล่า คุณลองดูแล้วกันว่ามันคุ้มไหมคุ้มค่ากับที่เราจะต้องเจ็บไหมคุ้มค่าที่เราเจ็บปวดตอนนี้หรือเปล่าเสียใจตอนนี้หรือเปล่าถ้าคุ้มค่าเราก็ควรจะให้อภัยคนรักเก่าแต่คิดว่ามันไม่คุ้มค่าปุ๊บเนี่ยก็คิดซะว่า สิ่งที่เราเสียไปเนี่ยมันก็คือราคาที่เราพอรับได้ในเรื่องของความรักนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกุมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ